สวัสดีครับ ส่งงานนะครับผมนี่ลำของพี่ไก่นะครับ ติดตั้งระบบไฟท่อไอพ่นสว่างตามคันเร่งนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ อันนี้เสียบแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ควบคุมสองจุดนะครับ เพราะว่าเหมาะกับการฝึกเล่นนะครับ ในเบื้องต้นจะเลี้ยวง่ายเลี้ยวนุ่มครับ เรามาดูกันนะครับ เวลาเราเร่งนะฮะไฟจะสว่างเร่งน้อยก็สว่างน้อย เห็นนะฮะ ถ้าเราเร่งมากนะครับ ก็จะสว่างว่าแต่ผมต้องดึงไว้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันบิน เห็นไหมครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูสวิตช์กันนะครับ สวิตช์ควบคุมอยู่ที่ท้องนะฮะ นี่ครับ บริเวณนี้นะฮะ กดลงไปที่สวิตช์นะครับ ก็จะเป็นการปิดแล้ว คราวนี้เราเร่งก็จะไม่มีไฟ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราเปิดสวิตช์ นะฮะ เอาไว้ประหยัดพลังงานที่ไว้เล่นตอนกลางวันนะครับ ก็จะมีไฟ เร่งมากก็สว่างมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนปิดไฟนะครับ จะชัดหน่อย จะเหมือนเครื่องยนต์จริงนะครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวรอพี่ไก่มารับนะครับ ขอให้เล่นอย่างสนุกครับ สวัสดีครับ